หอมจังเลย หลังจากที่เรานะคะ เอาป๊อปคอร์นเป็นซองๆแบบนี้นะคะ เข้าไปเวฟในตู้แล้วมันก็จะได้ป๊อปคอร์นที่ออกมาเป็นถุงแบบนี้แล้วใช่ไหมนี่ หอมมากๆ เพราะว่าเราเอารสชีสมานะคะ ก็จะมีกลิ่นชีสแล้วก็ เราเอามาเทใส่จานแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่เห็นอยู่ อันนี้ไม่ใช่อะไรนั่นก็คือของโปรดของเรานะคะ คาราเมลนั่นเองนะคะ เราเอามาจิ้มกับป๊อปคอร์นนะคะ ก็จะเป็นป๊อปคอร์นรสชีสนะคะ ผสมคาราเมลด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยนี่ รสชีสสีเหลืองๆแบบนี้นะคะ จิ้มกับ ครีมคาราเมล